สวัสดีค่ะ นันปอมเมลเนียนค่ะ คือจริงๆไม่ได้เน้นทำธุรกิจฟาร์มหมาสักเท่าไหร่ จากความชอบที่คิดว่าซื้อหมามาเลี้ยงพันหนึ่งก็เลือกเป็นปอม เพราะไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ แล้วสุนัขเนี่ยมีนิสัยที่น่ารักประจบร่าเริงคอกพี่ตอนนี้มีสมาชิกอยู่ประมาณ 40 ตัวนะคะ เพราะพันธุ์พี่ส่วนมากพี่จะคัดในเรื่องสายเลือดที่เล่นกันในสนามประกวด เพราะเราจะได้ทราบประวัติกันเขาว่าเป็นใครมาจากไหนนะคะ แล้วสายเลือดในสนามประกวดเนี่ยค่อนข้างจะนิยมในลักษณะของสายแคนาดาอเมริกา ส่วนในเรื่องการประกวดเนี่ยพี่ก็จะมีคนดูแลในเรื่องการเทรน ลูกสุนัขให้ การเลี้ยงดูพี่จะเลี้ยงดูให้เขาเหมือนอยู่กับบ้านไม่ได้อยู่กับฟาร์มนะคะไม่ได้กักขังเขาจะปล่อยเป็นเวลาแล้วถึงเวลากินกินถึงเวลานอนก็จะนอนเวลาเล่นพี่ก็จะปล่อยให้เขารีแลกซ์คนดูแลของพี่นี่จะมีอยู่ประมาณ7คนคือสุนัขพันธุ์นี้เขาจะชอบคนเพราะฉะนั้นเวลามีคนอยู่เนี่ยเขาเหมือนมีความสุขที่ได้เห็นคนแต่ถ้าไม่มีคนเนี่ยเขาจะโวยวายระบบอากาศนี่พี่ส่วนมากพี่จะใช้เปิดแอร์ตลอดนะคะคือหมาพันธุ์นี้เขาหมาพันธุ์ขนเราต้องเลี้ยงในห้องแอร์เพื่อให้ขนสวย
3 months since we said goodbye, and we both know the reason why. It's all about what's right.
ราคาน้องหมาที่คอกพี่จะจัดเป็นเกรดนะคะจะเริ่มต้นจาก 35,000 ถึง 50,000 เพราะว่าพี่เริ่มต้นในลักษณะฟังดูเหมือนราคาค่อนข้างสูงแต่พี่จะคัดพ่อแม่ในการผสมแต่ละครั้งเพื่อให้ลูกสุนัขเนี่ยสวยแล้วการันตีในเรื่องความสวยเปิดรับผสมพ่อพันธุ์นะคะแต่พี่ก็จะมีเกรดของพ่อพันธุ์ก็มี 5,000 8,000 อย่างตัวที่จบไทยแชมป์แล้วพี่เปิดอยู่ที่ 15,000ถ้าจะเลือกซื้อปอมนะคะต้องเลือกลักษณะของสุนัข 1 อันดับแรกเลือกสายเลือดนะคะอันดับ 2 ดูที่ตัวของลูกสุนัขโครงสร้างนะคะเพราะลูกสุนัขปอมเนี่ยเป็นสุนัขที่ค่อนข้างจะดูยากในวัยเด็กเนี่ยจะดูเหมือนกันหมดนะคะแต่เวลาจริงๆแล้วคนที่ดูเป็นเนี่ยต้องดูจากคอกที่มีมาตรฐานดูแลสุนัขเป็นพิเศษนี่คือเรื่องของขนเพราะสุนัขพันธุ์นี้ขนจะ2ชั้น เราต้องแปรงขนดูแลเรื่องขนตลอดเวลาเพราะถ้าเราไม่แปรงขนเนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยขนเขาจะเป็นก้อนต้องขยันหน่อยถ้าเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้ต้องรู้จักขยันแปรงขนหน่อย สุนัขปอมที่พร้อมจำหน่ายพี่จะพร้อมจำหน่ายต้องวัคซีนครบก่อนนะคะ2เข็มถึงจะปล่อยลูกสุนัขไปนะคะถ้าสมมติว่าลูกค้าชอบเนี่ยแล้วยังไม่วัคซีนไม่ครบเนี่ยพี่จะให้จองไว้ก่อนนะคะแต่ถึงเวลาที่ไปแล้วถ้าวัคซีนเขาครบสุนัขพี่เป็นโรคนะคะ ในการฉีดวัคซีน5โรคเนี่ยนะคะพี่จะการันตีเปลี่ยนตัวให้นะคะ จะดูแลทุกอย่างในระยะเวลา2อาทิตย์ที่รับจากพี่ไปโดยที่วัคซีนครบ